ครับมื้อนี้เฮาสิมาซ่อมสว่านตัวนี้เบิ่งครับ มันเป็นหยัง เพิ่นส่งมาซ่อมเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าซ่อมให้แน่นะ มันเป็นหยังว่าซั่นว่า นะ ติดบ่วะ เอาเสียบปลั๊กกันเด้อครับเด้อ โอ้ย ก็ติดตัวนี่นะ เสียงก็ดีอยู่นะ มันเป็นหยังวะ เอาเจาะเบิ่งก่อนหาระบบข้างในมันบ่ดีครับผม นี่ครับ สว่านตัวนี้มันบ่เป็นหยังครับ มันหมุนอยู่นะครับ เฮาสิต้องเจาะเบิ่งว่ามันเป็นหยังก่อนครับ โอ้ ดอกมันหลุดตัวนี้ โอ้ ปัญหามันคือดอกหลุดนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาซ่อมว่าซ่อมจังได๋เนาะครับ ดอกมันบ่ล็อกดอกนะครับ ดอกมันหลุดนะครับ โอเคครับ ครับ เฮามาซ่อมเลยครับ ดอกหลุดเฮาก็เอานี่ออกก่อนนะครับ มันบ่ล็อกดอกนะครับเนาะ โอ้ย โอ้ย มื่นแท้วะ โอ้ มันแน่นแท้ มันสิมีแหวนล็อกอยู่ด้วยครับ สองอันเนาะครับ แหวนล็อกน้อยๆดอก ตัวหนึ่ง ไหนล่ะ หม่องออกมันอยู่ไสล่ะ โอ้ โดนครับ เฮาก็ค่อยๆแงะออกนะครับ แหวนล็อกนี่ สิแงะน้อยยากจักหน่อยนะครับ ถ้ามีแนวบางๆ แหลมๆ มันสิออกง่าย โอ้ ออกยากอยู่ แข็ง เดี๋ยวผมไปหาแนวแหลมๆ ก่อนครับ ครับ เฮาก็หาแนวแหลมๆ นะครับ งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นทีละข้างนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ที่ออกยากกว่าหมู่นะครับ เนี่ย ตัวน้อยๆ ครับ จากนั้นมันก็สิออกง่ายแล้วครับ นี่เฮาก็เทออก ห่วย มันบ่ออกติ เฮาก็เอาออกนะครับ มีแหวนอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่นี่ เอาออกปึ๊บ ครับ มันก็สิมีแหวนอีกตัวหนึ่งเด้ครับ บัดนี้ ครับ มันสิมีแหวนล็อกตัวหนึ่งอยู่ในนี่นะครับเนาะ ตัวสีใหญ่ๆดอก ตัวนี้ออกง่ายนะครับผม ไขควงงัดออกมานี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ บัดนี้เฮาก็เอานี่ออกครับ นี่ โอ้ นี่เฮาก็เอาออกมานะครับ รู้สึกว่าน้ำมันซึมหลายนะครับ บ่เป็นหยังครับ น้ำมันซึมจังซี่ล่ะดี มันสิดอกบ่ค่อยติด หรือว่ามันสิบ่ค่อยแตกนะครับเนาะ ครับ สาเหตุมันนี่นะครับ ตัวนี้มันแตกนะครับ นี่ ตัวนี้มันแตกนะครับ นี่ ตัวนี้แตกครับ ตัวนี้มันแตกแล้วลูกปืนมันเลยหลุดนะครับ ลูกปืนตัวนี้ ตัวนี้เลยหลุดแล้วก็ล็อกบ่อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็โทรมหลายแล้วนะครับ เฮาเปลี่ยนใหม่นะครับเนาะ เปลี่ยนจังใด เฮามาเปลี่ยนนำกันเลยครับ นี่คือสว่านตัวนี้บ่เป็นหยังครับ ล็อกดอกบ่อยู่ครับ เดี๋ยวเอาอะไหล่มาเปลี่ยนครับผม ครับ เฮาก็หาของใหม่มาได้เนาะครับ ของเก่าเฮาก็เอาถิ่มนะครับผม ครับ การใส่นะครับ เอาอันนี้เป็นชิ้นแรกนะครับ ใส่เข้าไปครับ ไปตามด้วยอันนี้นะครับ แหวนรองไอ้ลูกปืนเฮาเนาะครับ ใส่ยัดลงไปเนี่ยครับ เข้าได้ปุ๊บลงไปนะครับ ก็ใส่ลูกปืนครับ อันนี้ใส่ลูกปืน ลูกปืนนี่ได้ครับ ได้ ใส่ลูกปืนเข้าไปปุ๊บครับ บัดนี้ก็ใส่อันเหล็กบังคับลูกปืนนะครับ เหล็กบังคับลูกปืนปุ๊บเข้าไป แล้วเฮาก็ใส่นี่ครับ นี่ครับ หมวกมันเข้าไปครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ เหล็กข้างในมันเนาะครับ เหล็กข้างในมันครับ ครับ เฮาก็ใส่เหล็กข้างในเนาะ ให้มันลงล็อกพอดีนะครับเด้อ แต่มันเกินล็อก พอดีเป๊ะ มันก็ใส่ตัวนี้นะครับ แหวนสำหรับสิใส่หมวกเข้าไปนะครับ เฮาก็ใส่แหวนล็อกก่อนครับ ตัวนี้ที่เอาเข้ายากแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ระวังมือไขควงสิทิ่มมือเด้อครับเด้อ อึ๊บ โอเค เฮาก็ใส่นี่เข้าไปครับ ใส่ให้ตรงๆ แล้วก็ปล่อยขึ้นมาครับ บัดนี้เฮาสิไปลองเบิ่งว่ามันสิล็อกดอกอยู่บ่เนาะครับเนาะ โอเคครับ ครับ เฮาสิลองนะครับ ดอกสว่านติดอยู่นี่นะครับ ดอกสว่านมันติดอยู่ โอ้ โอเคนะครับ บ่หลุดแล้วครับ บ่หลุดแล้วครับผม ครับ เบิ่งใหม่ครับ โอเคครับ เป็นจังซี่นะครับเด้อ ทำดอกสว่าน มันบ่ออกนะครับ มันบ่ล็อกดอก เฮาก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ เพราะว่าบ่ยากครับ เฮาซื้อไปเปลี่ยนเองก็ได้ ซื้อไปเปลี่ยนเองก็ได้เนาะครับเนาะ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ถืกอกถืกใจกดไลค์กดแชร์มนต์แสนด้วยนะครับเด้อ อีสานพาซ่อม มนต์แสนแก่นสอน คลิปนี้สวัสดีครับ